มหาวิทยาลัยรังสิตจัดพิธีประสาทปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตที่จบการศึกษาในปีนี้ ซึ่งปีนี้จัดพิธีประสาทปริญญาบัตรขึ้นที่เมืองทองธานี แน่นอนว่างานรับปริญญาแบบนี้ก็ต้องมีพ่อแม่และญาติพี่น้องของบัณฑิตมาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายแน่นอน เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ มางานรับปริญญาแบบนี้จะไม่ให้ถามความรู้สึกบัณฑิตก็คงจะไม่ได้ เราไปถามความรู้สึกของบัณฑิตที่จบการศึกษาในปีนี้กันค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะครับเหมือนยกอะไรออกจากอกไปเลยครับผมตอนนี้ก็คงจะได้ลุยงานเต็มที่เลยครับผมที่นี่เพื่อนๆทุกคนน่ารักแล้วก็มีอาจารย์บุคลากรที่น่ารักทุกคนมากเลยครับผม
ค่ะเมื่อจบแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้จบแล้วก็นึกถึงอาจารย์นึกถึงเพื่อนๆนึกถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะ
รู้สึกตอนเนี้ยเหรอคิดถึงกับอยากกลับมาเรียนมอีกอ่ะ นึกถึงอาจารย์ อาจารย์นี่แหละที่ผลักดันกว่าจะจบมาได้กว่าจะทำมาถึงวันนี้
ใช่ขอบคุณอาจารย์มากถ้าไม่มีอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์เอิร์ธอาจารย์แก้วด้วยนะคะ
ก็อยากจะบอกทุกคนว่านะครับเมื่อเราจบไปแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรเพื่อสังคมด้วยมากกว่าที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่จะพัฒนาชาติได้ดีที่สุดเนี่ยคือการศึกษา ถ้าจะพูดถึงม.รังสิตพูดถึงอะไร ก็จะบอกได้เลยครับว่าที่นี่คือบ้านอีกหนึ่งหลังที่รองมาจากบ้านของเราเองนะครับหรือพูดง่ายๆว่าบ้านหลังนี้คือบ้านแห่งครอบครัวชาวรังสิตนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้สึกของบัณฑิตแต่ละคน ทุกคนล้วนผูกพันกับมหาวิทยาลัยอาจารย์และเพื่อนๆที่ร่วมเรียนมาด้วยกัน ถือว่าเป็นความผูกพันที่แนบแน่นเลยทีเดียวค่ะ เราไปปิดท้ายกับภาพบรรยากาศของการบูมของน้องๆที่ทำให้กับพี่ๆบัณฑิตในปีนี้กันค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จของนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนและก็อยากจบออกมาเป็นบัณฑิต อย่างน่าภาคภูมิใจอย่างเพื่อนๆบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ